หวัดลำพูนครับได้มีการเตรียมการจัดงานแสดงแสงสีเสียงดิจิทัลริเวอร์ฟอนต์นะครับแล้วก็มีการจัด festival ลำพูนรื่นเริงแสงสี River Festival ลำพูนครั้งที่สองครับ นายชัชวาลชัยบุญนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนประชุมเตรียมการจัดงานรื่นเริงแสงสี River Festival ลำพูนครั้งที่สองระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ณ ริมฝั่งแม่น้ำกวง หน้าวัดหิริปุญชัย ประตูท่านาง และฝั่งเวียงยอง เพื่อสืบสานเทศกาลโคมลำพูนอิ่มใจไปกับการถวายโคมบูชาพระธาตุหิริปุญชัย และถวายแด่พระนางจามเทวี มีการชมแสงสีเสียงประกอบดิจิทัลกับความงามของป่าริมแม่น้ำกวงครับ นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับ ยังพบกับสินค้า ทางฝีมือนะครับของพื้นถิ่น ชิมอาหารจากครัวพื้นบ้าน รวมทั้งเชฟท้องถิ่นที่จะมาออกแสดงผลงานให้กับทุกคนได้ลิ้มลองอาหารเมืองเหนือในมุมมองใหม่ๆครับ
อืมทางด้านของนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเองนะคะก็มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาการเกษตรระดับจังหวัดเพื่อรับทราบข้อมูลสถานการณ์ด้านการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตรทั้งมะม่วงลำไยค่ะพร้อมทั้งรายงานความคืบหน้าโครงการชดเชยดอกเบี้ยจุดรวบรวมลำไยสดแปรรูปจังหวัดลำพูนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และร่วมกันพิจารณาการอนุมัติเบิกจ่ายตามโครงการสนับสนุนจุดรวบรวมและคัดคุณภาพลำไยเพื่อกระจายออกนอกแหล่งผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ที่จังหวัดลำพูนนะฮะงานก็จะจัดขึ้นวันที่
อืม
ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ค่ะใกล้ๆ
นะฮะถือว่า